ข้อเด่นข้อด้อย ทั้งสิบประการเนี่ย มันมีอะไรบ้างล่ะ
อ้วนเสี้ยวนั้นมีพิธีรีตรองมากส่วนท่านเป็นคนธรรมชาตินี่ก็ชนะไปแล้ว
อืม
อ้วนเสี้ยวกบฏส่วนท่านภักดีนี่ก็ชนะอีก
อืม
ราชสำนักฮั่นการปกครองละหลวมจึงเกิดการวุ่นวายขึ้นมาอ้วนเสี้ยวละหลวมส่วนท่านเข้มงวดนี่ก็ชนะอีกแล้ว
อืม
มันเป็นคนใจแคบลำเอียงแต่งตั้งแต่เครือญาติท่านใจกว้างเที่ยงธรรม ใครเก่งก็ใช้นี่ท่านก็ชนะใครเก่งก็ชนะท่านชนะอีกแล้ว
อืม
อ้วนเสี้ยวไม่เด็ดขาดท่านเด็ดเดี่ยวแน่วแน่นี่ก็ชนะอีกแล้วเหมือนกันมันทำดีแต่เปลือก ท่านเลี้ยงคนอย่างจริงใจนี่ก็ชนะอีกเหมือนกัน มันหลงคนแวดล้อม ท่านเลี้ยงคนเอาไว้เสมอกันนี่ท่านก็ชนะอีกแล้ว มันหูเบาโลเลท่านสุขุมหนักแน่นนี่ก็ชนะอีกแล้วมันสับสนผิดถูกท่านจำแนกแจ่มชัดนี่ก็ชนะอีกแล้ว มันโอ้อวดศักดาแต่ไม่รู้การศึก แต่ท่านใช้น้อยชนะมากเชี่ยวชาญการศึก นี่ท่านก็ชนะอีกแล้ว ท่านเหนือกว่าทั้งหมดเอาชนะอ้วนเสี้ยวไม่ใช่เรื่องยากครับ
อืมถ้าอย่างนั้น เราควรยกทัพไปปราบอ้วนเสี้ยวได้เลย
แม้ว่าท่านเหนือกว่าแต่ว่า ก่อนที่นายท่านจะคิดไปปราบอ้วนเสี้ยวนั้น ต้องเข้าใจถึง เรื่องร้ายในใจซะก่อน
อืม เรื่องร้ายเหรอ เรื่องร้ายอะไรในใจเหรอฮะ
อันตัวลิโป้นั้น คืออันตรายใกล้ตัวท่านควรกำจัดลิโป้ซะก่อนแล้วกวาดล้างสีจิ๋วต่อจากนั้นค่อยคิดปราบอ้วนเสี้ยวต่อไป หากไม่กำจัดลิโป้คนนี้แล้วต่อไปจะเดือดร้อนเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
อืม โจมตีลิโป้ กำจัดเพศภัย
กุยแกนะครับพูดจนเห็นภาพได้ชัดเจนเลยนะครับว่า อ้วนเสี้ยวกับโจโฉเป็นคนอย่างไร ผมขอสรุปสูตรของกุยแกเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ และความทรงจำว่าการเป็นหัวหน้าคนให้ยั่งยืนนั้น สิ่งใดที่ควรทำและสิ่งใดที่ไม่ควรทำ คงจะมีการสรุป จากผู้รู้นะครับไว้ดังนี้นะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำนะครับสำหรับผู้นำหรือนักบริหารเนี่ย อันแรกนะอย่าไปดูถูกลูกน้อง นะฮะผมมีความเชื่ออย่างยิ่งเลยครับว่าการที่เราจะให้ลูกน้อง รักและนับถือเราเนี่ยเราจะรักนับถือลูกน้องของเราก่อน นะฮะคือภาษาอังกฤษก็จะต้องมี mutual respect นะฮะจะมีต้องมีความนับถือซึ่งกันและกัน อันที่สองหยาบช้าเห็นแก่ตัว นะอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่เป็นโทษสมบัตินะฮะที่ตั๋งโต๊ะนะฮะทำอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งโฮจินนะครับ เวลาโจโฉนะฮะเสนออะไรนะครับเคยตวาดไปเลยนะครับบอกว่า ผู้น้อยอย่างเจ้าหรือจะเข้าใจเรื่องของการใหญ่ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะฮะ อันที่สามนะฮะหลอกใช้คนนะฮะคือใช้คนโดยไม่สุจริตใจนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะองค์กรใหญ่ๆอันนี้เป็นเรื่องที่เขาจะต้องมีกฎมีเกณฑ์อะไรต่างๆเกี่ยวเรื่องสวัสดิการอะไรต่างๆให้ชัดเจนนะฮะเป็นลายลักษณ์อักษร อันที่สี่นะฮะลำเอียง นะฮะลำเอียงเนี่ยครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินในองค์กรต่างๆฮะบางทีไกลปืนเที่ยงหน่อยเนี่ยก็ไม่ได้รับการทรีตที่ดีนะฮะไม่ได้รับการเลี้ยงดูที่ดีถ้าคนใกล้เคียงประจบสอพอแหม ให้ให้ได้ดีกันเห็นกันถมไปเลยนะครับ อันที่ห้านะฮะรักแต่คนใกล้ตัวนะฮะอันนี้ก็คือลำเอียงนะฮะอันที่สี่กับห้านี่ผมคิดว่าสัมพันธ์กันนะครับ อันที่หกเนี่ยโลเลครับ นะฮะเวลาผู้ใต้บังคับบัญชาไป ไปแจ้งปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยตัดสินปัญหาไม่ได้โลเลผัดวันประกันพรุ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นผู้นำที่ดีไม่ได้ อันที่เจ็ดอันนี้ก็อ่อนแออ่อนแอเนี่ยปลวกเปียกเลยอย่างอ้วนเสี้ยวเนี่ยเห็นชัดไหมครับ นะฮะไอตอนที่ ลิโป้นะฮะมาฆ่านายทหารตัวเองอะ ยัง กวนอูนะออกไปตัดหัวหัวหยงในขณะที่สุรายังไม่ทันหายอุ่นนะครับ อ้วนเสี้ยวไม่ทำอะไรเลย นะฮะถ้าเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยครับจะต้องเพ่งมองที่กวนอูเป็นพิเศษว่าคนนี้มาจากไหนและดีอย่างไรที่สามารถไปตัดหัวหัวหยงเนี่ยได้ในชั่วเพียงสุรายังไม่ทันหายอุ่นนะฮะ อันที่แปดนะฮะทำงานโดยไม่ไตร่ตรองโอ้อันนี้เห็นชัดในตัวลิโป้นะฮะบางทีไม่ไตร่ตรองเลยแล้วยิ่งเตียวหุยยิ่งชัดมากเลยนะครับ เตียวหุยเป็นคนซื่อตรงก็จริงเป็นคนน่าคบนะฮะเป็นคนตรงมีอะไรก็พูดตรงๆแต่ว่าไม่ได้ไตร่ตรองอะไรเลยนะครับคว้าทวนคว้ากระบี่ออกไปฟาดกับมันพี่ใหญ่นะพูดอย่างนี้ได้อย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ อันที่เก้านะครับทำงานโดยไม่มีหลักการโอ้อันนี้แย่มากเลยนะครับ แต่ผู้บริหารที่ดีนะครับทำอะไรหลายๆอย่างต้องมีหลักการทั้งนั้นนะครับบางคนเนี่ยครับยอมลาออกจากงานทันทีเลยครับถ้าหากว่าหลักการของบริษัทหรือต้นสังกัดเนี่ยทำอะไรที่ไม่ถูกหลักการอยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้าหลักการมันขัดกันนะครับ อันที่สิบนะครับไม่รู้จักวิธีแก้ไขปัญหาแม่อันนี้ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าความสามารถพิเศษเฉพาะตัวแหละครับคนที่จะรู้จักแก้ปัญหาเนี่ยนะจะต้องมีข้อมูลจะต้องรู้จักการวินิจฉัยและที่สำคัญที่สุดจะต้องมีวิจารณญาณที่เป็นของตัวเองนะฮะอย่างโจโฉเนี่ยมีคุณสมบัติที่ดีมากเลยนะฮะกุนซือกี่คนกี่คนให้ความเห็นมาเนี่ยเขาจะพิจารณาพลิกซ้ายพลิกขวาอย่างถ่องแท้แล้วถึงจะมีการตัดสินใจและพอตัดสินใจแล้วเด็ดขาดเดินหน้าเลยอันนี้เป็นคุณสมบัตินะครับ ของโจโฉครับ ทีนี้สิ่งที่ควรทำนะครับนะฮะสิบข้อนะฮะกุยแกที่พูดถึงจุดเด่นของโจโฉแล้วก็จุดด้อยของอ้วนเสี้ยวลบอย่างไรลบร้อยครั้งก็โจโฉก็มีหวังชนะทั้งร้อยครั้งนะครับทีนี้มาถึงสิ่งที่ควรทำนะฮะในสิบข้อของกุยแกนะครับอันที่หนึ่ง นักบริหารที่ดีต้องให้ความสำคัญแก่ลูกน้อง นะฮะ ลูกน้องทุกคนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ รองประธานลงมาจนกระทั่งถึงภารโรงนะฮะทุกคนเนี่ยจะต้องมีความสำคัญเท่ากันทั้งนั้นเลยครับ อันที่สองจะต้องมีสุภาพโอบอ้อมอารี นะอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติอันนี้ไม่ต้องเป็น นักบริหารนะฮะก็ควรที่จะมีคุณสมบัติข้อนี้อยู่แล้วคือสุภาพโอบอ้อมอารี อันที่สามรักคนโดยสุจริตใจนะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า two way street นะครับถ้าเรารักคนอื่นด้วยความสุจริตสุจริตใจคนอื่นก็รักเราเราด้วยความสุจริตใจเช่นเดียวกันนะฮะอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่คุณสมบัติที่ทุกคนต้องมีอยู่แล้วอันที่สี่ในการเป็นผู้นำนะจะต้องมีความยุติธรรม ถ้ามีความยุติธรรมนะครับ ฝรั่งเขาบอกว่า tough and fair นะเข้มงวดแต่ว่ายุติธรรมแต่ยุติธรรมแต่ถ้ามีเข้มงวดแล้วไม่ยุติธรรมนะฮะก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะถ้ามีความเข้มงวดแล้วต้องยุติธรรม อันที่ห้านะฮะ เลี้ยงคนใกล้คนไกลเสมอกันอืมอันนี้ก็เป็น ระบบที่นักบริหารที่ดีเนี่ยจะต้องจะทำให้ดีนะครับไม่ว่าคนทำงานต่างจังหวัดหรือทำงานที่สำนักงานใหญ่นะฮะคนที่ทำดีจะต้องได้ดีคนที่ทำไม่ดีก็จะต้องได้ไม่ดีนะครับ อันที่หก เชื่อมั่นในตนเอง นะฮะ คนที่เป็นนักบริหารนะครับถ้าเชื่อมั่นในตนเองมากจนเกินไปนะจะเห็นแบบโฮจินไม่ฟังใครเลยแต่ถ้าไม่มีความเชื่อมั่นในตนเองแบบอ้วนเสี้ยวนะฮะหรืออ้วนสุดนะครับบางทีก็ไม่เชื่อมั่นในตัวเองแต่มีเพราะว่าใจคับแคบก็เลยทำให้วิสัยทัศน์คับแคบไปด้วยนะฮะนักบริหารที่ดีต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ข้อที่เจ็ดนะฮะจะต้องมีความเข้มแข็งและมีสิทธิ์ขาด ไอ้เข้มแข็งกับสิทธิ์ขาดเนี่ย สำคัญมากสำหรับผู้นำ ถ้าลูกน้องไปเจอเจ้านายนะครับ ไปมีปัญหาอะไรถามครับ หัวหน้าครับจะทำทำอย่างไรครับให้คิดดูก่อนคิดดูก่อนคิดสามวันก็ยังหาคำตอบไม่ได้แม้คนที่เป็นหัวหน้าแบบนี้ก็คงจะแย่เหมือนกันนะฮะแล้วไม่มีสิทธิ์ขาดนะทำอะไรโลเลโลเลนะแบบอ้วนเสี้ยวนะฮะทำให้เราเห็นชัดมากเลยนะครับ ข้อที่แปดนะคิดก่อนทำ อันนี้เป็น คำ เตือนที่ดีที่สุดนะฮะ คนเรานะฮะทำอะไรก่อนคิดนะฮะมักจะต้องผิดหวังในทีหลัง นะฮะส่วนมากจะต้องคิดก่อนทำทุกคนนะนักบริหารคิดคิดกันเป็นทุกคนนะฮะแต่คิดอย่างถูกต้องหรือเปล่า นะถ้าคิดเป็นแต่คิดไม่ถูกต้องมันก็ลงเหวไปได้เหมือนกันนะครับ ข้อที่เก้านะฮะ ทำงานโดยยึดหลักการ อันนี้สำคัญมากเลยครับ อย่างโจโฉเห็นไหมครับ จะเอามีดเชือดคอตัวเองแต่ผมก็เชื่อว่าโจโฉคงไม่ไม่ไม่เชือดคอตัวเองในตอนนั้นแต่ต้องการแสดงให้กองทัพทหารรู้ว่าวินัยก็คือวินัย นะฮะอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ผู้นำเนี่ยจะต้องยึดหลักการให้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้นำที่ดีแล้วนะฮะต้องยึดหลักการให้ดีอย่าไปทำแบบโจโฉนะครับคือไปผิดลูกผิดเมียเขานะฮะไอ้อย่างนี้เป็นผู้นำที่ดีไม่ได้ผู้นำที่ดีจะต้องเป็น ทำตัวอย่างที่ดีด้วยนะครับ ข้อที่สิบนะฮะรู้วิธีแก้ไขปัญหา อันนี้เป็นคุณสมบัติข้อสำคัญที่สุดของผู้บริหารผู้นำเพราะว่าผู้บริหารหรือผู้นำเนี่ยมีผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาองค์กรบางแห่งเนี่ยมีคนงานถึง สามสี่ พันคนบางแห่งก็มีเจ็ดร้อยคนบางแห่งก็มีสองร้อยคนที่เล็กหน่อยนะฮะ ถ้าผู้นำนะครับไม่รู้จักแก้ปัญหานะฮะแล้วทุกคนเนี่ยนะจะฝากชีวิตให้กับผู้นำทำงานในองค์กรนั้นได้อย่างไรแต่ การรู้วิธีแก้ปัญหานี้ก็จะต้องมีการสร้างสมบารมีจะต้องมีการสะสมข้อมูลจะต้องเป็นคนที่แสวงหาข้อมูลต่างๆและสำคัญที่สุดรู้ในกิจการที่ตัวเองทำรู้อย่างถ่องแท้รู้อย่างลึกซึ้งถึงจะรู้วิธีแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์ จำได้ท่องได้ถ้าไม่ปฏิบัติตามก็ไม่มีประโยชน์ กุยแก ได้แนะนำโจโฉ นะฮะให้กำจัดลิโป้ก่อนไปปราบอ้วนเสี้ยว ตอนนี้แหละครับเราจะได้เห็นความโฉดเขลาของผู้นำอย่างลิโป้ไปชมกันได้เลยครับ
ท่านลิโป้นั้นให้ข้านำหัวอินมามอบให้กับท่านใจเสียงลงโทษ ลิโป้เหมือนหมาป่า กล้าแต่ไร้สมอง ละโมบมักได้ สะเพร่าละหลวม นายท่านควรจะคิดเร่งกำจัด
ตันเตง ท่าน เป็นขุนนางของลิโป้ แล้วทำไมต้องมาด่าว่าเจ้านายตัวเอง ต่อหน้าข้าด้วยหืม
เออ นายท่าน ตันเต็งเป็นชาวซีจิ๋ว เป็นข้าโตเกียม ต่อมาก็เล่าปี แต่เพราะเตียวหุยเมาแล้วก่อเรื่องเคี่ยนตีพ่อตาลิโป้จึงถูกลิโป้ชิงเมืองไป ข้าจะมีบิดาที่บ้านไม่อาจจะทอดทิ้ง จำเป็นเหลือเกิน ที่จะต้องยอมรับใช้ลิโป้ ด้วยความจำเป็นอย่างยิ่งขอรับ
ขอโทษนะ ที่พลั้งปากไป ท่านคงให้อภัยข้า ข้าเองก็รู้ ลิโป้ทะเยอทะยานปล่อยไว้ไม่ได้ ตัวท่านคิดแผนการ ไว้ยังไงบ้างล่ะ
หากท่านลงมือเมื่อไหร่ ข้าจะเป็นไส้ศึกเอง
ดี ข้าตั้งท่านเป็นเจ้าเมืองกองเหลง
เออ ขอบคุณท่าน
เดี๋ยว เรื่องเมืองซีจิ๋วเราอ่ะ ข้าขอฝากไว้กับท่านก็แล้วกันนะ ว่าไง หืม
ได้โปรดวางใจ ท่านลิโป้
ก็กลับมาแล้วเหรอ
ครับ
เรื่องที่ท่านทำเป็นยังไงบ้าง
ท่านโจโฉกรุณาเพิ่มสวยให้พ่อข้า ท่านยังตั้งข้าเป็นเจ้าเมืองอีกต่างหากด้วย
หาย ไม่ขอตำแหน่งข้าหลวงให้ข้า กลับไปขอตำแหน่งให้กับตัวเองอย่างนั้นเหรอ พ่อเจ้าแนะข้าให้ร่วมมือกับโจโฉ บอกบัดอ้วนสุด แถมจับหัวอิน แต่แล้วข้าก็กลับไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง มีแต่เจ้ากับพ่อ สบายตัวไป เจ้าทรยศขายข้าใช่ไหม ขำอะไรกัน
ข้าขำที่ท่านกลับไปเข้าใจความในที่ซ่อนอยู่ ข้าได้บอกโจโฉ ขอตำแหน่งข้าหลวงให้กับท่าน เขาว่าเลี้ยงลิโป้เหมือนเลี้ยงเสือ ต้องหาเนื้อให้กินอิ่ม ไม่อิ่มก็จะกินคน โจโฉว่าไม่ ข้าเลี้ยงลิโป้ไม่ใช่เลี้ยงเสือ แต่เหมือนเลี้ยงเหยี่ยว กระต่ายและหมาจิ้งจอกยังไม่หมด ไม่อาจจะป้อนเหยี่ยวให้กินอิ่ม เหยี่ยวยอมให้ข้าใช้เพราะมันหิว ถ้าอิ่ม มันก็จะบินหนีไป ข้ายังถามอีกว่า ใครก็เล่าคือกระต่ายและหมาจิ้งจอก โจโฉว่า อ้วนสุดห้วยหลำซุนเซ็กกังตัง อ้วนเซี่ยวกีจิ๋ว เล่าเปียวเกงจิ๋ว เล่าเจียงเอ็กจิ๋วเตียวล่อหันตงนี่แหละกระต่ายและหมาจิ้งจอก